จ้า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  อ่ะสู้สู้ อันนี้คู่หรือหรือว่าหรือเข้าคู่ปะ หรือเดียวยัง อยากทำงานแหละ
อยู่เห็นว่าเจ้าหญิงจะต้องเข้ากับองครักษ์แล้วก็ต้องเข้ากับน้องชายอีก
ใช่แล้ว วันนี้จัดเต็ม
ยิ่งใหญ่มาก
จริง
ผู้หญิงว่าชุดหมวกทรงน้องกันนะคะแต่ผู้หญิง
เอาก็เป็นคนละอาชีพ
สมความเป็นเจ้าหญิง
เป็นคนละอาชีพเลยค่ะ
ไหนแม่วันนั้นมงกุฎหนูใหญ่แค่ไหน
อะไรนะ
มงกุฎหนูใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มาก ใหญ่มากมงกุฎใหญ่มากเลย
ตอนนี้ก็แฮชแท็กสี่หมื่นแล้วก็ที่เหลือห้าหมื่นละนะฮะ
โอ
แต่ว่าอยู่ที่สองที่สามอยู่
้
เจ้าหญิงทรงแดนเหรอเพคะ
เจ้าหญิงทรงแดง
ทรงพระแดนเหรอเพคะ
เขาบอกจะเข้าคู่อย่างเดียวเลยค่ะ
อืม เออ ก็เปลี่ยนเสื้อตัวหนึ่ง ได้
สลับแม้สลับแม้หนูเข้าถ่าย มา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 
เดี๋ยวนะไม่ได้หยุดหยุดหยุดเบคเดินอ้อมอีก เบคจะเดินธรรมดาก็ได้เด้อ
เอ่อ ต้องต้องมีคนคอยดูแลทุกย่างก้าว
อ่ะตอนนี้ก็ พี่เบคก็ของเราก็เข้าไปแล้วนะฮะ หูสง่ามากทรงสง่ามากนะฮะหลังจากเข้าไปหน้าเซตตอนนี้ก็ โอ้โหเรียกได้ว่า <laughs> ข้าราชบริพารคือ พร้อมเพรียงกันนะฮะ ในการ เขาเรียกอะไร บางทีมันยิ่งใหญ่เกินจะหาคำมาบรรยาย <laughs> อาจจะกระตุกนิดนึงนะฮะ อ่ะเป็นไงบ้าง หลังจากเจ้าหญิงบลูของเราเข้าสู่หน้าเซต พอเจอไฟเจอแสงเจอกล้องนะฮะ ปกติอยู่ข้างหลังหลังเซตก็สง่าพอแล้ว ตอนนี้เข้าไปก็สง่ายิ่งกว่าอีกนะฮะ อ่าเบคสู้ๆ แกคือแบบว่า คือเจ้าหญิงก็คือเจ้าหญิงจริงๆ ระหว่างนี้นะฮะ ก็พี่ฟรีนของเราหรือว่าพี่หมวดลมของเราเนี่ยก็กำลังแปลงโฉมไปอีกชุดหนึ่งนะฮะ โอ้โหเพลง
จริง
เพลง คือเพลงส่งชุดอีกแล้วนะฮะเสียดายมากคือไมค์เราตัดเสียงรบกวน ถ้าไม่ตัดเนี่ยอาจจะได้ยินเพลงเข้าไปด้วย แต่ว่าอยากทุก
ก็ดีแล้วที่ไม่ได้ยินเดี๋ยวไลฟ์มันจะตัดแทน
เดี๋ยวเราจะบินเอานะฮะ ก็รอต้องรอฟังในอ่ะต้องรอดูในซีรีส์ตัวเต็ม
วันนี้บอกเลยว่ามันคือ spoil จริงๆ
อันนี้คือ spoil มากๆ
มันคือ spoil จริงๆเราเราเรามาให้ทุกคนได้ดูแบบแบบๆมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจทุกคนแต่เราบอกเลยว่านี่มันเป็นเพียง spoil
ใช่ เป็นแบบว่าน้ำจิ้มถ้วยเล็กๆอ่ะตอนเปิดไลฟ์อาจจะเล็กมาก
อ่า
ตอนนี้ก็ถ้วยปานกลางเนาะ
โตขึ้นมาหน่อย เออ
โอ้โห แล้วเพลงเขาอะเธอแล้วดูแบบว่าอินนง inner นะฮะ เมื่อกี้ก็ได้ดูกันไปแล้วว่าแบบเออคือบางทีเราไม่เห็น location จริงเนาะว่าเออ location เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเมื่อกี้ก็ได้ให้เขาแบบว่า spoil มาแล้วว่าแบบ inner ว่าอยู่ใน location เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ก็โหบอกเลยบอกได้เลยว่าแค่ inner ก็จินตนาการเรื่องโลไปไกลแล้วนะฮะ
ดูเข้าไหมหน้าลูกครึ่งเปลี่ยนชุดอยู่เนี่ยมั้งนี่ไง
จัสตินอยู่ไหน
อุ้ยรอดูรอดูซึ่งวันนี้น้องก็มาเหมือนกันอ๋อไม่ใช่ซึ่งน้องซึ่งวันนี้น้องก็มาเหมือนกันใช่น้อง
วันนี้ก็มาเหมือนกันจัสตินก็มาเหมือนกัน
มาแล้ว
แต่ว่าจะได้เห็นไหมก็
ใช่
อยู่ที่ดวงละ
ใช้ใช้คำว่าเดี๋ยวเรามีถ่ายอยู่ถ่ายคู่ด้วยแต่เวลาเนี่ยจะเอื้อให้ทุกคนได้เห็นไหมอันนี้คือประเด็น
ใช่นะฮะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น่นะฮะ
ใช
แต่ว่าเชื่อว่าแบบได้เห็นอ่าผู้หมวดลมแล้วก็เจ้าหญิงบลูในวันนี้ได้เห็นชุดอะไรอย่างเงี้ยได้เห็น inner ในแบบ location อะไรเงี้ย ก็น่าจะคุ้มแล้วเป็นน้ำจิ้มแบบว่าน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ ไม่ใช่น้ำจิ้มถ้วยใหญ่แบบเหยือกเลย
ใช่
เหยือกเลยดีกว่า
แกบอกว่าชุดชุดมันเวอร์มากเลยนะ
อืม
เวอร์มาก
คือไม่คิดจริงๆว่าจะได้เห็นในวันนี้ <laughs> คือชุดอลังการมากแก สวยมากจริงค่ะ คือบอกเลยเลยว่าสมผาสมบทมาก
เดี๋ยวไปคุยกับหมดลมดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับหมวดลมดีกว่า
อะไรถ้าให้มันลมดีกว่า
อ่ะมีใครอยากเจอกับหมวดลมบ้างไหมฮะพี่ฟรีนของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนสีกล้องดีกล้องแบบเล็ก